ก็จะอยู่ ว่าง เจอไม่ว่าง จบ ไปยังครับ
คุณ SK ขอเป็นกำลังใจพี่ๆที่อยู่หน้างานทุกท่านนะครับครับผม
อยู่เพชรบูรณ์ ครับผมผ่านบ่อยพี่ ผ่านไปสุด ทักทายนะครับ ทักทายพี่ทุกคนนะครับผม พี่ นะครับ พี่
นี่ฮะ ตอนนี้ก็ กระจายอยู่ในโซน A โซน B โซน D
ภาษา
โซนนี้ก็น่าจะเปิดหน้าปูนใหม่นะครับ เพราะว่า
ทักทายจ้า ทักทายจ้า ได้เท่าไหร่แล้วยัง
การค้นหานะครับ เมื่อวานเราเห็นแมคโครขุดหน้าปูนตรงนี้นะ
ค้นหาอยู่ 14 ราย
ตอนนี้ขุดลงไป ได้สักระยะแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าที่กำลังลงเคลียร์พื้นที่นะครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทักทายได้ ทักทาย เดี๋ยวบ่ายโมงสินค้าก็ลงนะครับ ขออนุญาตไปหาอะไรทานก่อนนะ บ่ายโมงไปครับ อย่าลืมกดเข้าเด้อ โอเคครับ โอเคครับ นี่
เนี่ยครับ ตอนนี้ฮะ แมคโครทุกคันหยุดหมดนะฮะ เราเห็น เจ้าที่น่าจะเป็นร่วมกตัญญูแล้วก็ เจ้าที่กู้ภัยนะ หลายๆหน่วยงานช่วยกัน โดยเฉพาะถ้าเรามองไปด้านในเราจะเห็น ตรง น่าจะเป็นชั้นใต้ดิน อาคารจอดรถด้านโน้นนะ ก็ยังมีการ เดินสำรวจอยู่
เ
ดินสำรวจเดินดูอยู่นะครับ แล้วก็มุมด้านซ้ายโซน A
ก็
น่าจะเป็นการตัดเหล็กนะ แต่โซนที่น่าสงสัยนะฮะน่าจะเป็นโซนนี้แหละโซนที่ โซน D นี่แหละที่เจ้าที่เปิดหน้าดินมา
ทานข้าวเที่ยง
จะเจออะไรหรือไม่นะอันนี้ก็เที่ยงพอดี เที่ยงกว่าๆนะฮะ ตอนนี้ก็เจอจุดที่น่าสงสัยนะ
สวัสดีจ้า
ขอให้มีเคสเขียวครับผม เป็นความหวังคุณอุไรนะ
กดไลค์กดแชร์
คุณสมนึกนะฮะแอดกล้องมีอาการวูบวาบเหมือนบางครั้ง เหมือนเครื่องมันรวน
ครับพี่
ครับผมทนดูไปก่อนครับผม เพราะว่าเครื่องหนึ่งพังไปแล้ว
ดูแล้ว
<laughs>
เปลี่ยนหรือยัง นั่นแหละครับบ่ายโมง
เครื่องหนึ่งจอเป็นเส้นไปเรียบร้อยแล้ว มาดาได้อะไรทานมื้อเที่ยงเมื่อกี้ไปซื้อ ซุปหน่อไม้กับไก่ย่างมาทานด้วยอ๋อ วันนี้เป็นอ่อม
สู้นะ
อ่อมปลาครับผม อร่อยครับผม
แม่เดือน
ซุปหน่อไม้ไม่มีมีแต่ซุปบักมี่ครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบทานซุปบักมี่ครับ ผมชอบ ซุปหน่อไม้
ทักทายนะครับ
โซน B ก็น่าจะเจอหรือเปล่านั่นแหละครับนี่ฮะ น่าสงสัยทุกโซนเลยครับคุณจันทนี
มาแล้วอย่าลืมนะครับอย่าลืม
บริเวณนี้จะทำยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นเสาใหญ่ทับกัน ขั้นอยู่ก็ อยู่พี่ใหญ่บอก ท่านผู้ว่าแบบนั้นอ๋อนะครับไอทีที่
ที่ก่อนได้นะครับ
พี่ขา ตัดเด็กแอดอ๋อครับผมเจออนเจแดงตัดเด็กนะ ตอนนี้พักทานข้าวเที่ยงอยู่เหรอคะ ตอนนี้เจ้าที่กำลังลงไปสำรวจนะครับ ส่วนแมคโครน่าจะพักเที่ยงนะ แมคโครน่าจะพักเที่ยงอยู่
ครับพี่เปียสา ครับพี่ หัวใจส้มนะมาทักทายได้นะครับ มาทักทายได้ ทักทายจะให้พี่ทุกคนเลย สวัสดีครับสวัสดีครับเจโด
มุมจะประมาณนี้นิดนึงถ้าสูงมากภาพก็แตกครับขอให้เจอเอาใจช่วย ก่อนนะนะครับคุณอุไรนะครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามนะครับ รอบนี้จัดให้เฉพาะคนที่กดติดตามเท่านั้นสามารถเม้มและส่งข้อความได้นะฮะ ใครไม่กดติดตามก็ไม่สามารถส่งข้อความได้นะครับ
สวัสดีจ้า เมื่อวานหายตัวไปเมื่อวานได้กี่เมื่อวานได้ยังเยอะเลย
ดึกๆเจอกันใหม่ครับคุณอุไรนะครับ ครับคุณนิวนะฮะ
นี้ยังไม่เจอครับ ไม่เจอ
ตอนนี้ เราจะเห็นในโซน C โซน D เจ้าที่กำลังเดินดูนะครับ
โอเคนะเลย ฝั่งซ้ายยังใหญ่ยาวกว่านี้นะครับ เลยเป็นฝั่งขวานี่แหละ สวัสดีครับพี่ปิยากร ทักทายครับพี่ ทานข้าวเที่ยงมาหรือยังครับ
กำลังเดินดูนะฮะตอนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับผมทักทายพี่ทุกคนเลยนะครับ
นี่ฮะเต็มพื้นที่เลยนะ เดินค่อยๆเดินดูนะฮะ ค่อยๆคุยเขี่ยตามซอกปูนเนาะ กองเหล็กต่างๆ ยังเหลืออีก13 ลายนะครับที่ต้องค้นหานะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับ13 ลาย วันนี้จะเจอเพิ่มหรือไม่เอาใจช่วยกันครับ แม่นกแลนะครับสวัสดีครับผม ตรงนี้ใช่ไหมครับแม่นกแลที่น่าสงสัยจุดนี้ปะ ที่เห็นแม่นกแลบอกว่าน่าสงสัย
เป่าแก๊สเป็น เนี่ยเป่าแก๊สเป็น
นี่ครับ กำลังขุดนะครับกำลังตัดเหล็กเนาะ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างฮะ วันนี้วันที่ 5 นะครับพฤษภาคม 2568 ครับ
ายนะพี่นะ ทักทายนะจ๊ะทักทายนะครับ
คุณองค์อาจสวัสดีครับผม ตัวนี้เจอบ้างหรือยังคะ
มาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
ก็เจออยู่ครับทุกวันเจอหนึ่งร่างนะเมื่อวาน คุณเฟิร์นนะครับ คุณวันนิสาขอให้เจอทุกแชทนะคะจะได้กลับบ้านกันนะครับครับผม ใครอยากพิมพ์ได้นะครับใครอยากจะพิมพ์ข้อความส่งข้อความเหมือนกับเพื่อนๆที่อยู่ในห้องนะครับ
ต่อครับได้ ทักทายพี่
ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายพี่
กดติดตาม1 นาทีนะฮะครบ1นาทีท่านก็สามารถ
ทักทายครับทักทาย สุสีนะจ๊ะสุสี
พิมพ์ข้อความได้นะ ทีมงานจะได้กลับบ้านพักผ่อนกันค่ะครับผมเสียงขาดๆหาย
น้ำพี่น้ำครับ พี่ครับขอบคุณครับสำหรับการแชร์นะครับพี่ทองนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทักทายพี่ทุกคนเลยนะ ทักทายทักทาย เข้ามาแล้วอย่าลืมติดตามด้วยนะครับติดตาม
เสียงขาดหายอ๋อโอเคครับ มาหรือยังครับเสียง
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ
เดี๋ยวผมจูนสัญญาณแป๊บ
ตามด้วย
เสียงเบาครับแอด
กดไลค์กดแชร์
อ๋อแล้วครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้เสียงมายังครับกำลังจูนสัญญาณอยู่ครับ ผมไปที่ volume 5แล้วฮะ volume 5ได้ชัดได้ยังครับผมถ้าชัดก็แจ้งมาด้วยนะครับ
ครับพี่ครับครับ
ฮัลโหลฮัลโหลเสียงหายโอเคอ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะ ผมก็ <coughs> ไม่ขยับก็เป่าเป่าที่เดียวนะครับวันนี้ ยังจะเขายังครับยัง สู้ๆครับสู้ๆครับ
ระบบเสียงขาดให้หาย
ครับครับ
โอเคมาแล้วค่ะชัดเจนแล้วค่ะ
โอ้ ใกล้
โอเคครับ
ย่างใกล้
ผมจูนไปที่ volume 5 เมกะบิตนะฮะอันนี้น่าจะมาแล้วล่ะเมื่อกี้อยู่ที่2เมกะบิตนะเสียงอาจจะเบาเนาะ
สวัสดีครับ ครับพี่
คุณชัยโยนะฮะมาแล้วครับโอเคชมกันต่อครับผม
ทักทายพี่ ทักทายพี่ทุกคนเลยครับตอนนี้ เหลือ4 นาทีนะคุณช้างขอลงไลน์นะ 4 นาที
มาดูกันว่า
4 นาทีคุณช้างขอลงไลน์นะ
การค้นหาช่วงเที่ยงเปิดหน้าดินแล้วต้องเดินไปดูนะว่ามีอะไรน่าสงสัยหรือไม่นะครับ ชัดแล้วจ้านะครับชัดแล้วค่ะคุณวรรณิสาครับขอบคุณครับที่แจ้งมาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายทักทาย มาพูดคุยกันได้ครับมาให้กำลังใจกันได้นะครับ
คุณที่แจ้งมานะครับ คุณจินจินสวัสดีค่ะแอดสวัสดีครับผมอัปเดตหน่อย
ล่างจะลืมไหม
เมื่อวานเจอหนึ่งร่างครับแต่วันนี้ยังไม่เจอนะฮะ
น่าจะลืมนะครับพี่
วันนี้ยังไม่เจอ
น่าจะลืม
ตอนนี้ต้องตามหาอีก
สวัสดีครับ
13 รายครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคุณ DGIG นะครับคุณกาญจนานะครับ จับตาดูมีลุ้นนะครับแม่นกบอกว่าจับตาดูมีลุ้นนะฮะ
พี่รอบ ครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่ ทักทายนะครับทักทายนะครับ
ผมดูน้องตลอดเลยชัดดีมากครับขอบคุณครับพี่สุรพลนะครับ ตอนนี้จับตาดูมีลุ้นนะครับ แม่นกแลส่งซิกมาแล้ว สงสัยเสียงเป็นหวัด อ๋อไม่เป็นครับไม่เป็น หายแล้วครับ ได้กินข้าวได้กินนี่ละเริ่มหายแล้วเดี๋ยวกาแฟเดี๋ยวลงไปซื้อสักบ่ายสอง
ทักทายทุกคนเลยทักทายทุกคนเลย เดี๋ยวก็อยู่หรอก
ตอนนี้กำลังค้นหาครับทุกคน
ช้างเหมือนเดิมนะครับ
คุณจินจินดูตลอดเลยค่ะครับผม ตอนนี้ครึ้มมาแล้วครับแต่ว่าไม่มีลม อบอ้าวมาก
07 จ้า ทักทาย